กรมควบคุมโรคส่งเสริมนวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นป้องกันไข้เลือดออก ดร.นายแพทย์พรเทพ ศิริวนารังสรรค์ อธิบดีกรมควบคุมโรค ได้ให้สัมภาษณ์ว่า กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับเครือข่ายในภูมิภาค จัดมหกรรมรณรงค์โรคไข้เลือดออก สี่ ภาค โดยที่แรกจัดที่ภาคเหนือในจังหวัดกำแพงเพชร ภาคกลางจัดที่จังหวัดระยอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดที่จังหวัดอุบลราชธานี และสุดท้ายภาคใต้จัดที่จังหวัดกระบี่ ภายใต้หัวข้อ ภูมิปัญญาไทยต้านภัยไข้เลือดออก โดยมุ่งหวังให้ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นทางเลือกในการควบคุมยุงลาย ให้ลดน้อยลงมากเท่าที่จะทำได้ โดยในงานได้รวบรวมนวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นถึง สิบสาม นวัตกรรมที่น่าสนใจ และจะนำไปเผยแพร่ในพื้นที่ชุมชนต่อไป ด้านแพทย์หญิงวราภรณ์ภูมิสวัสดิ์ รองอธิบดีกรมควบคุมโรค กล่าวภายหลังเป็นประธานเปิดงาน มหกรรมรณรงค์ไข้เลือดออกภาคเหนือ จังหวัดกำแพงเพชรว่า สถานการณ์โรคไข้เลือดออกทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบผู้ป่วยจำนวน สองหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ราย เสียชีวิต ยี่สิบแปด ราย ซึ่งมากกว่าปีที่ผ่านมา สามจุดห้า เท่า ทั้งนี้กรมควบคุมโรคได้เร่งรัดและรณรงค์ให้ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุง ก่อนที่ฝนจะมาในเดือนพฤษภาคม โดยต้องอาศัยความร่วมมือของหน่วยงานเครือข่ายและประชาชน ในการเร่งกำจัดลูกน้ำยุงลายอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ ตั้งแต่ระดับครัวเรือน ชุมชน และพื้นที่สาธารณะ รวมถึงประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนป้องกันตนเองไม่ให้ยุงลายกัด โดยใช้ผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่น เพื่อลดการใช้สารเคมีด้วยนายกัมปนาทนิยโมสถ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ แปด นครสวรรค์ กล่าวเพิ่มเติมว่า จากสถานการณ์ไข้เลือดออก พื้นที่ภาคเหนือ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกจำนวน สามพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ราย ผู้เสียชีวิต สาม ราย ที่จังหวัดเชียงใหม่ นครสวรรค์ และกำแพงเพชร จังหวัดละ หนึ่ง ราย โดยจังหวัดที่พบผู้ป่วยมากที่สุด ห้า อันดับแรก ได้แก่นครสวรรค์ หกร้อยสี่สิบ ราย เชียงใหม่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ราย เชียงราย สองร้อยเก้าสิบหก ราย พิษณุโลก ส องร้อยหกสิบสาม ราย และกำแพงเพชร สองร้อยสี่สิบแปด ราย หากท่านใดมีอาการป่วย เป็นไข้ กินยาแล้วไข้ไม่ลดลงใน สองถึงสาม วัน คลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร หน้าแดง ปวดเมื่อยตามร่างกาย ซึ่งเป็นอาการเบื้องต้นของไข้เลือดออก ให้รีบพบแพทย์ เพื่อเจาะเลือดตรวจ ก่อนที่ผู้ป่วยจะเกิดอาการช็อกและเสียชีวิต หากประชาชนมีข้อสงสัย สอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์บริการข้อมูลฮอตไลน์ กระทรวงสาธารณสุข หนึ่งสี่สองสอง และศูนย์ปฏิบัติการ กรมควบคุมโรค ศูนย์สอง ห้าเก้าศูนย์ สาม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 